เป็นบริเวณป่าโกงกางที่เราล่องมานะคะ ด้านหน้าจะเป็นชุมชนบ้านเกาะกลางค่ะ ตรงนี้ ล่องมาประมาณนี่กี่เมตรอะพี่ จากทางเข้าป่าโกงกางยาวเท่าไหร่คะ 150 เมตรนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารบ้านไม้หญิงนะคะ อยู่ในชุมชนบ้านเกาะกลาง เมื่อกี้เราขึ้นมาจากท่าเรือเจ้าฟ้าค่ะ นั่นครัวขนาดน้ำอยู่ใกล้กันเลย นั่งเรือมาประมาณสัก10 นาที เวลานั่งดูป่าโกงกางต้องดูเวลาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ นิ่มนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาเข้ามาเกาะกลางแล้วเมื่อกี้เรานั่งเรือหางยาวมาประมาณ10 นาที ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะพาชมชุมชนนะคะ โดยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจะคันหนึ่งได้ประมาณ4 คนนะคะ คันนี้เรา3เวทน้ำหนักกันอยู่นะคะ
เรา VIP ครับ
VIP สุดๆเลยอ่ะ
นั่งแค่3 คนสบายสบาย
นี่เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากสวยมากเลยแบบ
สวยไหมสวยไหม
สวยมากอ่ะแบบ ระยะทางมันสั้นไปนิดนึง
ไปนิดนึงว่าจะเก็บภาพกันอยู่
เก็บภาพ ใจมาก
<laughs> ตากล้องเก็บภาพนิ่งไม่ทันเลยครับ
ตรงนี้จะเป็นชุมชนเป็นอิสลามใช่ไหมส่วนใหญ่เนาะทั้งหมดเลยทั้งหมดไหม
ส่วนใหญ่
85% 90% ครับผม
85% 90% เลยนะคะ
คือพื้นที่ตรงนี้ เป็นเกาะ
ค่ะ
นะครับเป็นเกาะมาได้ทางเรืออย่างเดียว
อืม
และก็บนเกาะเนี้ยจะมี3เกาะซึ่งเป็น 3หมู่บ้านด้วยกันนะครับประชากร
ค่ะ อ๋อ
5,000 คนได้ครับ
โอ
อาชีพห้ลักๆก็ยังยึดประมงเป็นหลักนะครับก็
ประมงอยู่
60-70% ครับ
รู้เห็นมีนาข้าวด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีกลุ่มกะลามะพร้าว
เรา ค่ะ
นะครับกลุ่มกะลามะพร้าวแล้วก็กลุ่มผ้ามัดย้อมแล้วก็กลุ่มผ้าบาเต๊ะ
อ่า ปาเต้
นะครับนี่คือจุดหลักๆที่เราจะพานักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชม
ค่ะ
ซึ่งใช้เวลาโดยประมาณนะครับชั่วโมงเศษๆ
อืม
นะครับแบบ ไม่รีบและก็ไม่ช้าเกินไปนะครับโดยปกติ
ค่ะ
นี่คือพื้นที่ทำนาของหมู่หนึ่ง
อ่า
นะครับ
เห็น ค่ะเมื่อกี้เราไปทำผ้ามัดย้อมมาแล้วดูนะ เนี่ยค่ะ สวยงาม <laughs> ซักรีดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งมาเป็น ผ้าปาเต๊ะใช่ไหมคะผ้าปาเต๊ะผ้าปาเต๊ะ นี่เป็นกางเกง แล้วก็มี เสื้ออีก2ตัว ราคาถูก คิดว่าถูกนะ 400 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพักเบรกที่นี่นะคะ เป็นคิดถึงคอตเทจค่ะ เขาจะเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็มีเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ
โฮมสเตย์
เกาะกลางบ้านเกาะกลางนะคะ คิดถึงคอกเทจค่ะอันนี้บังหมัดนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตกลงก็ที่มาที่ไปอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะที่นี่ถึงได้มีขึ้นมา
ก็จริงๆแล้วชุมชนท่องเที่ยวบ้านเกาะกลางครับมีเกิดขึ้นมานานแล้วประมาณเป็น20ปีแล้วแล้วก็
อืม
ถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาต่อกับอยากจะกลับมาที่บ้านของเราครับ
อืม
มาอารมณ์เหมือนกับ บ้านเกิดอะไรเงี้ยใช่มาทำนู่นทำนี่ที่เกี่ยวกับ
กลับบ้านเกิด
ของเราเองแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนด้วย ก็เลยเป็นโครงการ ที่กลับมาด้วยความคิดถึง
อ๋อ
เพราะว่าเราไปอยู่ที่อื่นมานานมากจนเราคิดถึง <laughs> คิดถึงมาก
อ๋อคิดถึงบ้าน
เราเกิดจากโฮมสเตย์ก่อนประมาณ5 ปีแล้วครับจากนั้นก็คือเรามาเปิดร้านกาแฟครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ในกรุ๊ปเราเนี่ยก็ได้มีสั่งของว่างไปเนาะ
ใช่ครับ
เป็นพวกขนมไทยจะมี อะไรอะ
ลืมกลืน
ลืมกลืนลืมกลืนไปแล้ว
<laughs> ขนมตะโก้
เปียกปูนเปียก
เปียกปูนสด
เปียก เออเปียกปูน
เปียกปูนสด
เปียกปูนแล้วก็อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ของที่บ้านเกาะกลางเอง
สด อร่อย
ใช่ครับก็คือข้าวสังหยดของเราเอง
ก็เรียกว่าเป็น ข้าวสังหยดนะคะ
ครับ
ก็ปลูกได้ที่นี่ที่เดียว
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
หรือ
คือจริงๆปลูกข้าวเนี่ยจริงๆมาจากที่อื่นแต่ว่าพอมาถึงที่นี่เนี่ยด้วยความที่เป็นดินเค็มทำให้รสชาติของมันเนี่ยเปลี่ยนไปก็เลยมีความ
อืม อ๋อ
ชัดเจนมากขึ้นละมุนมากขึ้นนุ่มมากขึ้นนะครับก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าหลายๆคนมาที่ต้องซื้ออะครับ
อืม สังหยด
ใช่ถึงทั้งที่จริงๆราคาสูงกว่าที่อื่น
เออกิโลหนึ่ง
โลละ 100
โลละ100
ใช่แต่ว่าคนยอมซื้อเพราะว่า
มันอร่อย
ใช่
ต้องมาลองต้องมาลองนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับนะครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
ครับ